ทำอาหารเช้าค่ะทุกคน ทอดไส้กรอก แล้วก็เบคอน ได้ยกแมงลักเข้ามาในบ้านค่ะทุกคน ไว้ใน greenhouse คือสิยากสิได้กิน นี่ Wilaiguyเอาแมงลักเข้ามาในบ้านได้อาทิตย์หนึ่งดอกแล้วค่ะทุกคน ดอกแล้วก็ใหญ่ขึ้นไวมากภายในอาทิตย์หนึ่งใหญ่ขึ้นไวมากเลยค่ะ เพราะว่าในบ้านเพิ่นจะอุ่นแน่นะคะ แล้วก็ยกไอเอาตะไคร่เข้ามานำ พอเอาเข้ามาเพิ่นก็ซื่นเพราะว่าอากาศข้างนอกจะเย็น แล้วก็ใน greenhouse Wilaiguyก็จะชื้นแน่มื้อนี้มีแดดค่ะ เบิ่งบรรยากาศ แดดสดชื่นสดชื่น Wilaiguyก็ได้เอาผักเอาพริกออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่าใน greenhouse เพิ่นชื้น นี่ แมงลัก Wilaiguyก็เอาออกมา ชื้นแล้วก็เพิ่นเน่าค่ะ รากเพิ่นเน่า Wilaiguyก็เลยยกเอาออกมาอาบแดดมื้อนี้ มื้ออื่นก็คือสิมีแดดแหน่มั้งหรือสิฝนดอก บ่ไปไสมาไสดอกค่ะผัก เดี๋ยวเบิ่งผักแพรว ผักแพรวกำลังงามค่ะ ผักแพรวกำลังงาม อากาศปีนี้แย่มากค่ะ บ่ค่อยบ่ค่อยร้อน บ่หิมะ ถ้าเพิ่นมีแดดเพิ่นก็จะงามขึ้นมาแน่นะคะ คืออากาศแบบนี้ แต่ว่าอากาศอยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศานะคะอยู่นี่ สิบกว่าองศาตอนเช้าจะเย็นๆ แต่ว่าตอนนี้มีแดดแน่ก็เย็นสบายค่ะบ่ร้อนบ่หนาว เย็นสบายดี นี่ค่ะ อาหารเช้า กัดไปแล้วค่ะ อันขนมปัง หิวหลาย สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK นะคะทุกคนมื้อนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมาก อากาศบ่ค่อยหนาว อากาศบ่ค่อยร้อน อากาศก็อยู่ที่ประมาณ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบกว่าองศาค่ะอยู่นี่ Wilaiguyก็เอาผักที่อยู่ใน greenhouse ออกมาอาบแดดนะคะ เพราะว่า Wilaiguyเอาไว้ใน greenhouse แล้วก็ชื้น พอชื้นปุ๊บบ่มีแดดแน่สิเขาเรียกว่าหยังรากเน่าจังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะ เมื่อวานก่อนนี่สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะว่า โอ้ย Wilaiguyก็ทุกข์ใจเนาะทุกข์ใจอีกแล้วแหละ ทุกข์ใจหลายทุกข์ใจหลายเพราะว่างานก็หายากอย่างที่ Wilaiguyเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าโอ้ย Wilaiguyผาถ้าพาสปอร์ตนู่นนี่นั่นแล้ว Wilaiguyสิไปสมัครงานประจำแต่ว่าพองานประจำได้ Wilaiguyก็ได้ยินข่าวจากหมู่นะคะ เพื่อนที่ว่าไปทำงานอยู่โรงแรมทำความสะอาดคือกันนี่แหละค่ะ ที่จริงน่ะ Wilaiguyก็คิดว่าเออเดี๋ยวความหวัง Wilaiguyสิได้ไปทำงานประจำเพื่อสิมีรายได้เพิ่มขึ้น ดีกว่าเฮาจะทำงานแบบว่าชั่วคราวที่ว่าบ่จักชั่วโมงสามชั่วโมงหยังจั่งซี้จ่ายแต่จ่ายแต่ค่าน้ำมันมันก็หมดแล้วสินะคะหมดบ่มันก็ยังเหลือแต่เว้าถึงว่ามันมันก็บ่บ่คุ้มส่ำที่เฮาไปเฮ็ดงานประจำจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้ก็หมู่ก็เลยว่า เออ พี่นั่นว่าสิให้ไปสมัครใกล้ๆพี่ แล้วพี่สิไปเฮ็ดนำทีหลังที่ได้ๆโอ้ยเพิ่นไปถามแฟนเพิ่น Wilaiguyก็ถามว่าโรงแรมน่ะชื่ออิหยังจั่งซี้นะคะ เดี๋ยว Wilaiguyสิไปถาม พอเพิ่นไปถามแฟนเพิ่นเพิ่นก็แฟนเพิ่นก็บอกว่ามันสิปิดโตลงแล้ว เพราะว่ากิจการบ่ค่อยดี แล้วนี่หน้าหนาวสิเข้ามานะคะไผๆเบิ่งข่าวก็จะรู้ว่า น้ำมันมันแพงขึ้นมาก แล้วก็น้ำมันก็บ่ค่อยมีอย่างที่ว่าเฮาได้เบิ่งข่าวเนาะค่ะ มันก็สิประมาณนั้นแหละค่ะ ที่เฮาเห็นนำข่าวนำหยังได้ยินมาแล้วมีคนเพิ่นว่าแพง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 นั่นแพงเท่าใด จะบอกว่าน้ำมันที่ Wilaiguyเติมฮีตในบ้านเพื่อทำความความอุ่นในบ้านนะเครื่องทำความอุ่นในบ้านจะใช้น้ำมันเนาะค่ะบ้าน Wilaiguyจะใส่น้ำมัน เติมเทื่อนึงน่ะเทื่อละ สองหมื่น บาทค่ะ เทื่อละ สองหมื่น บาท ตลอดทั้งหน้าหนาวกว่ามันจะหมดหน้าหนาวมันหลายเดือน หลายเดือนกว่าหน้าร้อนหน้าร้อนมันจะหน่อย แถมแต่ว่าช่วงช่วงหน้าหน้าร้อนนี่ มันแค่เดือนสองเดือนนะคะ อยู่นี่ แต่ว่าก็ยังมีหนาวอยู่ มีหนาวอยู่ก็เฮาก็ยังพอทนได้แต่สำหรับหน้าหนาวแห้งๆเฮาทนบ่ได้นะคะ กับอากาศ ขนาดอยู่ในบ้านนี่จะเย็นเข้ามาหนาวมากๆเฮาสิทนบ่ได้เลยจังซี่นะคะ ความหนาวเนี่ยมันจะยาวยาวกว่าหน้าร้อนนะคะ อยู่นี่ แล้วเติมเทื่อนึงเทื่อนี่ก็คือบางเทื่อก็ สองหมื่น กว่า บางเทื่อก็ สามหมื่น แล้วแต่ว่าเฮาระยะเวลาหรือเฮาการใส่ของเฮาจังซี่นะคะ หน้าหนาวปีนี้นี่บ้าน Wilaiguyนี่ใส่น้ำใส่น้ำมันน่ะหน่อยแน่พยายามประหยัดเพราะว่ามันแพงหลาย แพงนี่จากที่ว่าราคาห้าร้อยปอนด์นะคะ จากราคาห้าร้อยปอนด์มันขึ้นมาแต่ Wilaiguyก็จำบ่ได้ว่าสามีจะเติมเท่าใดแต่สามีจะเติมอยู่ประมาณห้าร้อยปอนด์บางเทื่อก็สี่ร้อยจังซี่นะคะสี่ร้อย ห้าร้อยแต่ว่า หมดหน้าหนาวหนึ่งก็อาจจะเติมสองเทื่อจังซี่นะคะ มันก็ถือว่าแพงแล้วก็มันขึ้นอีกนะมันมันขึ้นอีกนี่ก็เติมถ้าเติมจากห้าร้อยนี่ก็เป็นพันเฮาก็ต้องพยายามที่แบบว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะซอยลดค่าใช้จ่ายเฮาได้จังซี่นะคะ มันหลายค่ะ ค่าครองชีพอยู่นี่ถือว่าแพงมาก อาหารนะ บางคนจะบอกว่าแพงเท่าใดแพงขึ้นเท่าใดจังซี่เนาะค่ะ อย่างที่ว่า Wilaiguyเคยไปช็อปนี่คือปกติแล้ว จะซื้ออาหารเทื่อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งจังซี่นะคะ หรือว่าซื้อสองเทื่อต่ออาทิตย์ เพื่อย่านกินบ่ทันก็เลยสิซื้อสองเทื่อต่ออาทิตย์แล้วเฮาก็บ่อยากให้อาหารมันเอ่อเสียไวหรือว่าเอาไปแช่ช่องแข็งแล้วมันก็อาจจะบ่ได้กินอีกจังซี่นะคะ ก็เลยพยายามที่จะซื้อสองเทื่อต่ออาทิตย์แต่ก็ลดปริมาณลงครอบครัวของ Wilaiguyก็ลดปริมาณลงลง Wilaiguyอีหยังที่บ่จำเป็น Wilaiguyก็จะบ่ซื้อคืออย่างเช่นพวกอ่าผักเพิกคัน Wilaiguyสิกินอีหลีอยากกินอีหลี Wilaiguyถึงจะซื้อจังซี่นะคะ ก็ลดปริมาณลงหลายหรือว่าไก่ซื้อไก่มามาเฮ็ดแกงไก่ Wilaiguyก็กินได้ สองสาม มื้อจังซี่นะคะบอกถึงว่ามันมันต้องประหยัดขนาดนั้นบ่มันก็บ่จำเป็นเฮาก็สามารถที่จะซื้อกินได้แต่ว่าเฮาก็อยากประหยัดแม่นบ่คะทุกคน เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาใช้จ่ายน่ะ อย่างหนึ่งน่ะนะไปซื้อของนี่อย่างหนึ่งนี่ไอ้เนยจากแต่กี้ประมาณบ่ฮอดร้อยเนยอยู่นี่นี่จะถือว่าถูกกว่าทางเมืองไทยเฮาในห้างนะคะ แต่ว่าแต่ปกติแล้วอยู่นี่มันจะบ่ฮอดร้อยมันก็ขึ้นมาเป็นเกือบร้อยตอนนี้มันก็ร้อยกว่าบาทจังซี่นะคะ มันก็ร้อยกว่าบาทอยู่ที่ร้อยกว่าบาท แต่เราไม่ได้ซื้อแค่อย่างเดียวแม่นบ่คะทุกคน ถ้าไผอยู่ต่างประเทศก็จะรู้ครอบครัว Wilaiguyเป็นครอบครัวถือว่าใหญ่บ่ก็ถือว่าสี่คนนะคะหลาย การใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่มันก็แพงขึ้น แล้วเฮาทุกหลายอย่างที่ว่าซื้อก็อย่างหนึ่งก็ร้อยขึ้นอย่างหนึ่งก็สองร้อยบาทสองร้อย สองร้อยกว่าบางอย่างก็ร้อยกว่าบาท มันเป็นอยู่จังซี่บ่แม่นสิบบาทยี่สิบบาท มันบ่มีนะคะสิบบาทยี่สิบบาทแม่นบ่คะทุกคน นอกจากผักบางอย่างจะมีอยู่ประมาณเอ่อเกือบห้าสิบบาทต่อหนึ่งอย่างจังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะมันก็เป็นอีหยังที่แพงเฮาก็ต้องพยายามที่จะเอ่อเรียกว่าหยังพยายามจะลดค่าใช้จ่ายพยายาม นั่นแหละค่ะ เมื่อกี้นี่มีลูกชายย่างมาขัดจังหวะในการเว้าในจักหน่อยสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังว่าราคาน้ำมันหรือว่าของคร่าวๆคร่าวๆนะคะ ว่ามันแพงขนาดใดสำหรับการครองชีพ การใช้จ่ายของ Wilaiguyในครอบครัวของ Wilaiguyให้ทุกคนได้ฟังกันส่ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย